สรุปตลาดหุ้นหนึ่งนาที วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกแปด เซ็ตบวก สิบ จุด ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุด มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท เป็นสถาบันและต่างชาติที่ซื้อสุทธิ เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดบวก โดยมีข้อมูลการขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกลดลง ส่วนวันนี้ตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงปิดบวก โดยมีดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมที่เพิ่มขึ้น และจีนกำลังวางแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม รวมถึงจะแก้ปัญหาสินค้าล้นตลาดที่ทำให้เกิดสงครามราคาด้วยครับ ซึ่งก็เป็นเซนติเมนต์บวกให้กับตลาดหุ้นไทยในวันนี้ ทำให้กลุ่ม China Play ปิดบวกดี เช่นกลุ่มปิโตรเคมี อย่างไรก็ตามนะครับ ตลาดหุ้นไทยมีมูลค่าการซื้อขายไม่มาก และมีภาวะเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อย แม้ว่าต่างชาติจะซื้อสุทธิหุ้นไทย สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาท แต่ก็มีขายพันธบัตร สองพันห้าร้อย กว่าล้านบาท จึงสะท้อนภาวะเก็งกำไรระยะสั้น โปรดระมัดระวังในการลงทุนด้วยครับ